เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นนี้ เป็นอีกหนึ่งเหรียญ ที่ครูโด่งเก็บสะสมนะครับ แต่เหรียญนี้ไม่ได้ซื้อมา เป็นเหรียญที่ครูโด่งบริจาค โลหิตครบ 60 ครั้งนะครับ ก็เป้าหมายในชีวิตของครูโด่งก็คือต้องการให้ บริจาคเลือด ให้ได้มากที่สุด ให้เกิน 100 ครั้งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ 60 ครั้งของการบริจาคโลหิตนะครับ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ เข็มที่ระลึก 60 ครั้งนะครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดู สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ ความภาคภูมิใจนะครับ ไม่ใช่ว่าครูโด่งจะ เก็บเฉพาะเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรนะครับ ทั้งสแตมป์หรือว่าเหรียญแบบนี้ก็เป็นการสะสมนะครับ อย่างที่บอก คนรักคนชอบอะเนาะ สำหรับลักษณะนี้เป็นเข็มกลัดนะครับ เป็นเข็มกลัด นี่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ ครูโด่ง คือความภาคภูมิใจของตัวเองนะครับ 60 ครั้งแล้ว ถ้าเกิดใครเห็นคนที่ไม่เคยบริจาคโลหิตก็อาจจะมองว่า โอ้โห 60 ครั้งแล้วหรือ แต่ถ้าเกิดคนบริจาคเป็น100ครั้ง โอ้ แค่ 60 ครั้ง ปกติครับ แต่เป็นเหรียญหรือว่าเป็นเข็มกลัดที่มีความภาคภูมิใจที่เรา ลงมือบริจาค ถ้าเกิดใครมีโอกาส ก็บริจาคโลหิตกันได้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ